โครงการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผักสวนครัวหนูทำได้ ต้านโควิด-19 วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. เพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 2. เพื่อให้เด็กนักเรียนมีความรู้และประโยชน์เกี่ยวกับพืชผักสวนครัว 3. เพื่อให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้วิธีการ ขั้นตอนในการปลูกผักและลงมือปฏิบัติจริง 4. เพื่อให้เด็กนักเรียนได้เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 5. เพื่อให้เด็กได้รับประทานผักปลอดสารพิษ แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ปกครอง
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เรามาเรียนรู้โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนกิจกรรม ผักสวนครัวหนูน้อยทำได้ต้านโควิดกันนะคะ เชิญท่านผู้ปกครองนะคะ ลุกขึ้นยืนเลยค่ะ พร้อมด้วยเด็กๆด้วยนะคะ เราจะมาเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง หนูชอบกินผักค่ะ
กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี กินผักกันเถอะเรา บวบถั่วฝักยาวผักกาดขาวแตงกวาคะน้ากวางตุ้งผักบุ้งโหระพามะเขือเทศสีดาฟักทองกะหล่ำปลี
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆทุกคน เด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่คะ วันนี้นะคะ แม่ครูจะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักการปลูกผักสวนครัว เด็กๆเคยปลูกผักกันบ้างไหมคะ วันนี้นะคะ แม่ครูนก แม่ครูลำไพ แม่ครูบิ๊ก จะชวนเด็กๆมาปลูกผักบุ้ง ผักกวางตุ้ง ผักชีกันนะคะ เราจะมีผักกินในช่วงสถานการณ์โควิด เพื่อหลีกเลี่ยงการพบปะผู้คน หลีกเลี่ยงการไปสถานที่ต่างๆ เพื่อลดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาด้วยนะคะ
ค่ะ วันนี้แม่ครูก็จะมาบอกอุปกรณ์ไว้สำหรับปลูกผักสวนครัวกันนะคะ 1. กระถางค่ะ 2. เมล็ดผักบุ้งค่ะ 3. เมล็ดผักกวางตุ้งนะคะ 4. เมล็ดผักชีค่ะ และมีดินนะคะ เอ๊ะ หายไปอีกอย่างเด็กๆรู้ไหมคะว่าคืออะไร ถูกต้องค่ะ บัวรดน้ำนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่ครูลำไพจะพาเด็กๆมาเริ่มขั้นตอนการปลูกผักกันเลยนะคะ อ้าว เอาดินใส่กระถาง คอยดูนะคะ เราต้องใช้กรรไกรตัดถุงดินก่อน แล้วทีนี้เราก็จะเอาดินใส่กระถางนะคะ เทลงไปเลย
Okay.
กดจะคักนะคะ
เริ่มเลยนะคะ เราเอาดินลงกระถางแบบนี้นะคะ ก็ไม่ต้องให้เต็มมากนะคะเด็กๆ พอประมาณค่ะ
เหลือดินไว้กลบหน้าด้วยนะคะเด็กๆ
ทีนี้
เกลี่ยดินให้ทั่ว
เกลี่ยดินให้ทั่วเลย แค่นี้ก็พอนะคะเด็กๆ เริ่มเอาผักอะไรก่อนนะ เดี๋ยวแม่ครูลำไพเอาผักชีนะคะ นี่ แกะถุงเลย เพื่อจะเอาเมล็ดลงในกระถางนะคะ ที่เราเอาดินเทลงไว้ อันนี้นะคะโรยลงไปเลยเมล็ดผักชี ไม่ต้องเยอะนะคะเด็กๆพอประมาณ เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็ใช้ดินที่เหลืออยู่นะคะ เทลงกลบเลยกลบเมล็ดพันธุ์ผักนะคะเด็กๆ ทีนี้เราก็จะเอา น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะเด็กๆลดลงไปเลยให้ชุ่ม ไม่ต้องให้เปียกมากนะคะเด็กๆเดี๋ยวเลอะแค่นี้ก็พอค่ะ เย้ เด็กๆอย่าลืมดูแลด้วยการรดน้ำทุกวันนะคะผักของเราก็จะได้เจริญเติบโต ขึ้นทีละนิด ละนิด ค่อยๆสูงขึ้นตามลำดับนะคะ เมื่อโตพอเด็กๆก็จะนำไปปรุงอาหารรับประทานได้ด้วยนะคะเด็กๆ
และเด็กๆ อย่าลืมอัดวิดีโอหรือถ่ายรูปตอนเด็กๆ ปลูกผัก และดูแลผักทุกวัน จนผักเจริญเติบโตมาให้แม่ครูดูด้วยนะคะ
วันนี้นะคะ แม่ครูขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ